แค่นิดเดียวก็บันทึกเสียง
สวัสดีครับ
<laughs> คุณเซนคงจะตามไปจับเขาไม่ได้หรอกนะครับถ้าจับได้คงจะเรียบร้อยหมดแล้ว
วันนี้วันจันทร์สดใสมากเลยครับ วันจันทร์ที่ 30 เดือนมิถุนายนนะครับ 2568 นะฮะผมมาอยู่ที่
แต่ถ้าเป็นคุณแมนนะติดแน่ <laughs> คุณเซนนะอาจจะไม่ติดโอเคนะครับวันนี้หัวหน้าส่วนค่อนข้างที่มานพนายกพร้อม
หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 1 นะครับโอ้โหสีเหลืองเต็มไปหมดนะฮะวันนี้
โอเคครับนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง
โครงการนะฮะโครงกา
ห้าครั้ง ห้าครั้ง น่ารักมาก
รใส่ใจ
ขณะนี้
ดูแลผู้สูงอายุคนพิการด้วยสายใยรักในครอบครัวนะครับ
ได้เวลาสมควรแล้วนะครับโอ สวัสดีไปถึงท่านที่กำลังรับชมผ่าน เสียงโยนเล็กติดด้วยนะครับถ่ายทอดสด
ประ
ออกไปนะครับ
จำปีงบประมาณพ.ศ.
ก็ ขอบคุณนะแล้วก็
2568 นะครับในวันที่ 30 เดือนมิถุนายน 2568
แชร์ออกไปเขาบอกทำดีทั้ง4ชอเข้าไปชมวันนี้ชมท่านนายกชมคณะผู้บริหารชมสมาชิกสภาชมพี่น้องผู้สูงอายุที่นั่งตรงนี้ประธานคณะกรรมการชุมชนชมเสร็จปั๊บเราเข้าไปช่วยทำอะไรครับช่วยร่วมมือช่วยทำกิจกรรมช่วยสวดมนต์ช่วย ทำกิจกรรมเกมเพลงต่างๆเดี๋ยวพี่ก็มาช่วยผมตีกลองช่วยร้องเพลงนี่เขาเรียกว่าเข้ามาช่วยชอที่3คือเข้าไปเชื่
นี่ฮะ โฆษก ฝีปากดีนะครับฝีมือดีด้วยนะฮะประจำเทศบาลเมืองตะพานหินด้วยนะครับนะฮะเทศบาลเมืองตะพานหินเขาเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อมดอกไม้งามเข้ามาอยู่ด้วยกันตอนนี้คือดอกไม้งามดอกไม้งาม มีทั้งผู้บริหารมีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ
แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการพูดนะครับ
มีทั้งสมาชิกสภามีทั้งประธานชุมชนมีทั้งสมาชิกโรงเรียนอะไรที่สวยงามแล้วเราก็แชร์ออกไปให้กับที่อื่นมารู้นี่คือเขาบอกว่าทำดีต้อง4ชอชอ1ชมชอ2ช่วยชอ3เชื่อมและชอ4แชร์ ให้โลกรู้แชร์ให้โลกรู้แชร์ให้กัมพูชารู้นะครับว่านี่คือประเทศไทยผู้สูงอายุก็มีความสุขนะครับ
นี่นะครับนายปัญ ญาแพรมงคลนายกเทศบาลเมืองตะพานหินนะครับ
ก็ทำก็ตัดช่วยกันนะโอเคนะครับขอบพระคุณครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองตะพานหินท่านปัญญาแปลงมงคลครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
นะ นี่ก็ปลัดสิครับนะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เป็นทองสังขังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขัง พระลังมีสตังมีสตังมีสตังเชิญนั่งทุกคนครับเรียนเชิญท่านนายกได้พบปะเลยครับ นายกเอาสแตนไหมครับ
สทสวัสดิ์นะครับนะ
เอาสแกนไหมครับ
สท
มีอ๋อผมนึกว่าควักชีสออกมา
ตลอดกาลนะฮะ
เอาเราต้อนรับท่านนายกเลยครับ ครับท่านสมาชิกสภ
เทศบาลท่านปลัดมนตรีนะครับท่านผอ.กองท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านประธานสภามาพอดีเลยท่านท่านรองวิสุทธิ์วิจิตรนะครับท่านประธาน กรรมการชุมชนคณะกรรมการชุมชนตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะ กับท่านผู้สูงอายุนะด้วยสายใยรักในครอบครัวครับก่อนอื่นก็ผมก็ต้อง ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ ลงคะแนนมอบไว้วางใจให้ผม มาดำรงตำแหน่งนายกและคณะผู้บริหารของผมรวมทั้งสมาชิกในทีมพัฒนาตะพานหินของผมทุกท่านและก็สมาชิก ที่อิสระอีกสองท่านนะครับก็ผมก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับคุณครูแป๊วนะครับเนาะเป็นคนไปรษณีย์ที่ลูกชายท่านก็อยู่เทศบาลสำนักปลัดท่านก็สอบบรรจุและเป็นข้าราชการและรอเรียกนะครับเพราะผมก็ คิดนานแล้วน้องยูเนี่ยครับแต่ว่าเขาต้องได้แน่นอนผมก็คุยเขาเรื่อยนะครับก็คุยว่าเอ้ยสอบนะต้องสอบนะคือเขาว่าไม่อยากสอบก็อยากให้เขาสอบเป็นข้าราชการเพราะว่าเขาเป็นบุคลากรที่บุคคลที่ทรงคุณค่ามาทำงานเทศบาลสำนักปลัดลูกชายเก่งมากนะก็เสียดายนะครับเสียดายแต่ว่า น้องเขาก็ต้องเติบโต ไปเป็นข้าราชการรอเรียกตุลานี่ก็เรียกไปละไปเป็นข้าราชการซึ่งผมกับพี่เขาเนี่ยคุณครูกับพ่อเขาที่เป็นคุณพี่ที่เป็นไฟฟ้านะรู้จักกันมานานลูกชายเนี่ยมารู้จักกันทีหลังนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะยินดีแล้วก็อยากส่งเสริมให้ไปเป็นข้าราชการเพื่อเราจะได้ นำความรู้ไปพัฒนานะครับ ในบ้านเมืองของเราเพราะเขาจบจุฬาเลยนะจบจุฬาเก่งมากนะครับ แต่แล้วก็ขอยินก็ผมก็เหมือนกับเรียกว่าคุยนะครับอย่างทีมผมเนี่ยได้16คนอิสระ2คนก็ได้คุยกันแล้วก็ไม่มีเขามีเราเราก็มีแต่พวกเราเนาะก็คุยกันว่าเราจะร่วมมือในการช่วยกันมา พัฒนาเทศบาลของเราให้ทัดเทียมกับบ้านเมืองอื่นเขา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นแก่ว่าอันนั้นการเลือกตั้งมันก็จบไปแล้วเนาะเห็นแก่ว่าเอ้ยไม่ใช่พวกกูไม่ใช่พวกมึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ การทำงานต่างๆมันก็จะมีอุปสรรคเพราะเราก็อย่างที่ผมเคยพูดตลอดเวลาว่า เวลาทำงานเนี่ย ถ้ามีคนค้านสักคนสองคนเนี่ยมันลำบากละ ขั้นตอนต่างๆจะช้าเนาะเพราะว่ามีคนค้านพูดในสภาหรืออะไรถ้ามีสัก3คนมีคนรับรอง2คนเนี่ยเขาจะพูดทุกหัวข้อทุกโครงการอย่างเงี้ยชี้แจงมันจะช้าการดำเนินการอะไรมันก็จะช้าตามที่เราประชาคมที่ผมเคยพูดนะตลอดว่ามันจะช้าเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องถอดเสีย ประชาชนเนาะแล้วประชาชนให้มอบความไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ร่วมมือกันพัฒนานะครับไปให้มันดีนะครับวันนี้ก็มีหลายๆเรื่องที่จะมาคุยบางทีก็ท่านที่เคยไป ที่นั่นก็อาจจะซ้ำเนาะเพราะว่าต่างๆเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นโครงการซ้ำๆก็เวลาคุยก็คล้ายๆซ้ำๆบางทีซ้ำก็ทนเอาหน่อยนะครับทนเอาหน่อยเรื่องอะไรสุขภาพผู้สูงอายุเนี่ยอย่างผมเนี่ยที่จะไม่ได้ก้มกราบทุกทีผมจะก้ม กราบนะครับแต่นี้ว่าอยู่ๆเราก็เดินทุกวันบางทีเดินที่โรงงานนะเพราะว่าไม่กล้าขี่จักรยานพอใกล้เลือกตั้งก่อนเลือกตั้งก็กลัว10 ล้อเอาไปกิน10 ล้อจะมาเอาหลังเลือกตั้งยังไม่รับรองก็ไม่ได้ขี่จักรยานก็ใช้วิธีเดินเอาเดินไปวันนั้นเดินไปดีๆแล้วเอ๊ะมันเป็นเสียวนะมันเดินไปแค่วันละ30 นาที แล้วก็มันก็ฝืนใจเดินนิดนึงมันเจ็บเลยเมื่อวันรู้สึกเลยว่าหักเดินวันพฤหัสศุกร์นี่แหละเจ็บแล้วเลยแล้วมันไม่ได้เจ็บเป็นอะไรเกี่ยวกับเป็นโรคไอ้อย่างเขาแต่ว่ามันแค่เจ็บนะเราก็ต้อง ไม่ขืนแต่ว่าไอ้ลงมาอย่างนี้เวลาเรามาขึ้นบนบันไดเนี่ยมันก็เวลาลงเนี่ยเสียวเวลาขึ้นไม่เท่าไหร่เวลาลงเนี่ยเสียวมันเคยเป็นแล้วเมื่อก่อนไปญี่ปุ่นไปวิ่ง ไปหลบหิมะวิ่งไปโอ้โหเสียวเลยพอไปต่อจากญี่ปุ่นไปจีนนั่นเนี่ยตอนนั้นก็เลยต้องนั่งสายพานตลอดไอ้เวลาเดินอ่ะบนสายพานนะไปไอ้ที่ว่า เป็นไอ้บันไดสวรรค์อะไรที่นั้นนะต้องนั่งลิฟต์ไอ้นั่งสายพานกลับนะเดินลงไม่ได้เดินขึ้นได้เดินลงไม่ได้นะครับเพราะมันกระแทกนะครับเรื่องที่จะคุยเรื่องนึงที่เคยคุยกับทุกท่านมาเรื่อยๆก็คือเรื่อง ศูนย์สาธารณสุขชุมชนเมืองนะครับที่ว่าเคยรับปากกับพวกท่านว่าจะเริ่มสร้างให้มันแล้วเสร็จภายในสิงหาเนี่ยทีนี้ตอนก่อนมันก็เกิดความเข้าใจผิดกันเนาะแล้วทีหลังก็การประชุมกับทางรองช่างทางฝ่ายประจำเขาแล้วก็ทาง รอโรงพยาบาลไอ้ ฉีดยาแล้วก็ไอ้พวก ขยะติดเชื้อน้ำทิ้งเนี่ย มันมีปัญหา นะเหมือนกับถ้าเราทำเนี่ยเหมือนกับเราทำโรงพยาบาลเล็กๆโรงหนึ่งเลยนะมีทางนี้ปัญหาว่าเราก็จะต้องมาประชุมใหม่ซึ่งแบบตอนแรกจะเขียนแล้วก่อนที่จะไป หมดวาระก็ฝากให้ปลัดไปก็ตอนนั้นไปแต่นี่มันมีปัญหา เรื่องนี้ก็เลยจะต้อง แก้ไขก็จะประชุมกันแล้วผอ.กับท่านหมอสรวีอีกทีหนึ่งก็ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวให้หมอต้นนัดมาประชุมกันว่าจะเอาอย่างไรว่าจะยุบไหมอย่างเช่นทำฟันอย่างเงี้ยมันมีน้ำล้างตลอดใช่ไหม เวลาเราเจาะพื้นเนี่ยเรามองว่า ทางฝ่ายกองช่างเนี่ยเวลาเราทำร้านเราก็ต้องมีถังแซสใช่ไหม เจาะไปในพื้นเนี่ยแต่ว่าทางโยธาเนี่ยเราบอกเจาะแค่รูเล็กๆ2 นิ้วแต่ทางฝ่ายโยธาเนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้นะ ถ้าเจาะไปโครงสร้างมันจะมีรับผลกระทบเสียหายเกิดพังไปแล้วก็มันจะพุ่ง แค่เป็นเขาเรียกว่าแผ่นคอละคอเนี่ยที่เห็นว่าแผ่นที่เล็ก กลมๆแต่แผ่นหนา10 นิ้วแล้วมีรูเนี่ยเขาเรียกพื้นสำเร็จแบบคอละคอ นั่นแหละถ้าเจาะไปปุ๊บแค่2 นิ้วเนี่ยที่จะเอาน้ำทิ้งไปเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ทางหลักวิศวกรรมไม่ได้เราก็เลยต้องเดินสายเบนไปดึงถังน้ำที่เราใช้ในอาคาร ว่าถังเนี่ยมันเป็นขยะน้ำเชื้อที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นขยะที่เป็นเชื้อโรคเนี่ยไปติดกับน้ำใช้ก็ไม่ได้อีกมันก็มีประเด็น ต่างๆก็เลยทำให้ ช้านะไม่ใช่แก้ตัวนะแต่เรียนท่านตรงๆว่าเคยรับปากกับท่านแล้วซึ่งใจผมก็อยากให้รีบดำเนินการนะครับก็จะประชุมกันไวๆนี้แล้วก็จะรีบดำเนินการนะ เรื่องเงินทองมันมีแล้วแต่ขั้นตอนระเบียบเนี่ยมันนั่น มัน